ความสุขของนกกระจอก นกกระจอกผู้พอใจในสิ่งที่ตนมี ในป่าแห่งหนึ่งมีนกกระจอกตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าจอก อาศัยอยู่บนกิ่งไม้เล็กๆ ที่มีรังอบอุ่นและอาหารเพียงพอเจ้าจอกเป็นนกที่มีความสุขเสมอเพราะมันรู้สึกพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ วันหนึ่งนกอินทรีที่มีปีกกว้างใหญ่และบินได้สูงมาเยือนเจ้าจอกเห็นนกอินทรีและรู้สึกทึ่งกับความสามารถของนกอินทรีที่สามารถบินไปได้ไกลๆและเห็นโลกในมุมมองที่กว้างใหญ่เจ้าจอกเริ่มคิดว่าหากมันมีปีกกว้างใหญ่เหมือนนกอินทรีมันก็คงจะมีความสุขมากขึ้น เจ้าจอกเริ่มฝึกบินอย่างหนักทุกวันหวังว่าจะบินได้สูงและไกลเหมือนนกอินทรีแต่ไม่ว่าเจ้าจอกจะพยายามอย่างไรมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความสามารถของตนเองได้สุดท้ายเจ้าจอกรู้สึกเหนื่อยและหมดแรง วันหนึ่งเจ้าจอกได้ยินเสียงนกกระจิบที่อยู่ใกล้ๆบ่นว่าอยากเป็นนกกระจอกเหมือนเจ้าจอกจัง เพราะเจ้าจอกดูมีความสุขเสมอ ความสุขของเจ้าจอกมาจากความเรียบง่ายและการพอใจในสิ่งที่มีอยู่ทุกวันเจ้าจอกมีความสุขกับการได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้ามันจะบินไปหาน้ำดื่มจากลำธารเล็กๆที่ไหลผ่านป่าแล้วกลับมาทานอาหารที่มันได้เก็บสะสมไว้ในรังเล็กๆของมัน มันจะร้องเพลงด้วยเสียงที่สดใสและเบิกบานเพื่อแบ่งปันความสุขให้กับเพื่อนๆในป่า เจ้าจอกไม่เคยต้องกังวลเรื่องการหาอาหารหรือที่อยู่อาศัยเพราะมันรู้ว่ามันมีทุกอย่างที่ต้องการอยู่แล้วมันยังสามารถใช้เวลาว่างไปชมความงามของธรรมชาติและรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่มีอยู่รอบตัวนี่คือสิ่งที่ทำให้นกกระจิบอยากเป็นเหมือนเจ้าจอก นกกระจิบเห็นว่าเจ้าจอกไม่ต้องการอะไรมากมายไม่ต้องไปหาอะไรนอกตัวเองเพื่อที่จะมีความสุขเจ้าจอกเพียงแค่มีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ในทุกวันมันไม่ต้องการมากไปกว่านี้ เจ้าจอกเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกมีความเป็นเอกลักษณ์และความสามารถที่ต่างกันการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นจะไม่ทำให้เรามีความสุขจริงๆจากนั้นเจ้าจอกก็กลับมาพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่รังเล็กๆที่อบอุ่นอาหารเพียงพอและความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองมันไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวตัวเองเพื่อใครและพบว่าความสุขที่แท้จริงคือการรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ความสุขที่แท้จริงมาจากการพอใจในสิ่งที่เรามีไม่ต้องไปหาความสุขจากสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากตัวเรา หวังว่าบทความนี้จะมีประโยชน์กับผู้ฟังขอบคุณที่รับชมและติดตาม